สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบันทึกรายการค้าของวันที่ สามสิบเอ็ด มกรานะคะ ปรับปรุงรายการค้างรับค้างจ่ายต่างๆ และปิดบัญชีดังนี้ หนึ่ง ให้คำนวณค่าเสื่อมราคาทรัพย์สิน ให้โปรแกรมคำนวณและบันทึกบัญชีให้อัตโนมัติ เราจะเข้าไปที่ระบบสินทรัพย์และค่าเสื่อมราคานะคะ คลิกที่ Workflow ค่ะ เราจะคลิกที่สั่งคำนวณค่าเสื่อมราคานะคะ ตั้งแต่เดือน ศูนย์หนึ่งทับสองห้าห้าแปด ถึง ศูนย์หนึ่งสองห้าห้าแปด นะคะ เพราะเราต้องการคำนวณหนึ่งแค่เดือนเดียวค่ะ จากนั้นกดคลิกที่ปุ่มโอเคค่ะ โปรแกรมก็จะคำนวณค่าเสื่อมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กดปุ่มโอเคค่ะ ถ้าเราอยากดูนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ปรับปรุงรายการค่าเสื่อมที่ได้จากการคำนวณนะคะ คลิกที่ปุ่มโอเคค่ะ ก็จะขึ้น Voucher จี เจ ห้าแปดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ให้นะคะ เป็นค่าเสื่อมราคาจำนวน เก้าร้อยสิบเจ็ดจุดยี่สิบจุดสองหก บาทนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการแก้ไขก็กด Escape ออกค่ะ เราจะมาดูที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ คลิกที่ปุ่ม Workflow ค่ะ ไปที่ลงรายวัน Voucher ค่ะ เราจะเปลี่ยน เราจะเปลี่ยนเป็น จี เจ นะคะ สมุดรายวันทั่วไป เลือกค่ะ คลิกที่ปุ่มโอเคค่ะ ก็จะเข้ามาที่บันทึกรายวันนะคะ ก็จะมีบันทึกค่าเสื่อมอยู่ เลขที่ ห้าแปดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ ถ้าเราไม่ต้องการแก้ไขนะคะ ก็กด Escape ออกค่ะ กด Cancel ค่ะ